ค่ะพ่ออ้วนค่ะ
เออสวัสดี
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568คลิปนี้เป็นคลิปที่3เนาะคุณพ่อเนาะ เป็นคลิปที่3ค่ะท่านผู้ชม
เออ
ใกล้เลขสิออกแล้วเนาะค่ะถ้าเกิดว่าคุณพ่อบ่ฝันเทื่อนี่ เทื่อสุดท้ายนี่คลิปนี้ก็สิเป็นโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อ
อืม
ค่ะเพราะว่า มื้อนี้มาตามคุณพ่อวันที่29เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
มื้อนี้วันที่29แล้วค่ะท่านผู้ชมเหลืออีกแค่2มื้อมื้อที่3เลขก็ออกแล้วเนาะ ค่ะคุณพ่อว่าฝันแล้วว่าสันฝันมื้อใดคะคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนะ
ห่วยเมื่อคืนวันศีลได้บ่แม่นบ่
จักแล้ว
ศีลใหญ่ค่ะเมื่อคืนนี้วันที่ 28เนาะ
บ่
แม่นบ่คุณพ่อว่าแม่นๆนั่นแหล้ว
อืม
วันศีลใหญ่วันพระ ฝันแนวใดคุณพ่อ
ฝันคือยัง ไปอยู่พุ่น ปราสาทบาท
อืม
ไป คือยังแก่ ศพไปไว้ที่เผานี่ล่ะ
ค่ะ
ก็ศพก็ว่างเอาโลกว่างไว้ข้างอันนั้นละใกล้ๆผมที่เผาแล้วตีนโพน ก็ขามใหญ่ปราสาทพุ่นละ
ค่ะ
บัดนี้ เลยย่างออกมา ย่างออกมามาเก็บเห็ดนำทางมา
อืม
เก็บเห็ดนำทางมา โอ้เห็ดคือเห็ดกระด้างแหละแต่มันสีขาว
ค่ะ
กับอัน เห็ดอีหยังก็เห็ดนาดับนาแลน่ะเห็ดมุม บ้านเห็ดไปบ้านเฮาประจำปีน่ะ อันดอกอันสีชมพูสีม่วง
เฮ็ดอันเฮ็ดน้ำหมากบ่คะ
เออเออ
อืมเขาเอิ้นเฮ็ดน้ำหมากเนาะ
เออมีแต่ดอกใหญ่ๆเปิ้งเครื่องเพียงเพียงอยู่เก็บเอาว่าซั่นจนเต็มตา
อืม โอ้
มาบัดนี้ ก็ยังใส่เขาขึ้นไปเอารถได้ไปว่าซั่น บ่ ขึ้นไปเอารถไปว่าซั่นสิไปบัดขึ้นญาติพี่ดอกบัด
อืม
ได้ใส่บักไก่ไป ไปเอารถไปว่าซั่น ไก่ไปเอารถให้ มา มา คือยัง ไก่เอารถมาเอารถขับเอารถได้กับมาคือยัง บ้านพักคู่เด้อ บ้านพักคู่ อยู่ทางหน้าได้ซองเบิ่ง มันขังกระด้างมันตัวนึงโง่คู่ก็เล่นไก่ตีตัวนี้ว่า
อืม
ก็เลย บ่ได้หัวซ่าดอกบาดนี้ เลี้ยวขึ้นไปได้เฮือน ขึ้นไปหาเขา เขานั่งอยู่น่ะ เขาเราเปิดอิหยังเปิดคือเขาเล่นเปิดเบิ่งอยู่ในเปิดเบิ่งเลขล่ะ
ค่ะ
มันละ ขึ้นมา73บาดนี้ซุมนั่นละ มีอยู่แต่หิเต้นผู้พับผู้พับยักตัวไหนเบิ่งนู่ว่าซั่น เขาให้เบิ่ง เบิ่งนู่ว่าซั่นก็เห็นแต่73มันแล้ว ตัวนี้มันบ่ลืบว่าซั่น ตัวนี้มันเป็นของเจ้ามือเขาว่าซั่น
อืม
ห่วย ซุมนี่มันเต้นอย่างเดียวตัวไหนแล้ววะ มันเต้นเคลื่อนไปเรื่อยคือนาฬิกาเนี่ยแต่มันเต้นเรื่อยไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อย
เปลี่ยนเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยบ่คุณพ่อ
เออ เออ
แต่73นี่มันอยู่นิ่งแม่นบ่
เออ73นี่อยู่หันเลย
โอ้สีใดบัดคุณพ่อ
หืม
ตัวเลขนี่มันเป็นสีใดคุณพ่อเห็น
สีขาว
เป็นตัวสีขาว
เออ
อืม มันบ่ไหลหนีว่าซั่นซะ
บ่
โอ้
ก็ถามเขาอยู่ เขาบ่ได้ถามหรอกเขาเว้าเองว่า ตัวนี้มันเป็นของเจ้ามือว่าซั่น
ตัวนี้มันเป็นของเจ้ามือตัว 73นี่บ่
เออ เออ
โอ้แล้วตัวที่มันเลื่อนนั้นเป็นของไผบัดนี้
มันสิเต้นมาผู้ใด มันอยู่คันอยู่73สิได้เงินว่าต่อไป
โอ้เขาวางซั่น
ผู้เขา เล่นกัน
อืม
มันบ่อยู่จักเทื่อนี่แหล้ว มันละไปเรื่อยๆโอ้ยว่าจักสิว่าตัวใดแล้วมันไปเรื่อยว่า
อืมความหมายคุณพ่อหมายถึงว่า73นี่มันนิ่งมันหยุดอยู่กับที่มันเป็นของเจ้ามือแต่ว่าถ้าผู้ใดเล่นถ้าตัวเลขตัวใดมาหยุดอยู่กับ73นี่ก็คือสิได้เงิน
เออ เออ
อืมค่ะจั่งใดต่อบัดคุณพ่อ
บัดนี้ก็ มาแล้ว มาคือยังลงเฮือนเขามานี่ล่ะ มาที่เขาไป จังไรผู้เฒ่าก็เต็มทางอยู่
ค่ะ
เต็มยังลัดถามเลข
อืม
บ่ลัดถามเลขลัดถาเบิ่งว่าเฮาซื้อสิซื้อเลขตัวใด สิซื้อนำบ่เท่าไป
อืม โอ้
ก็เลยผู้เฒ่าเต็ม เฒ่าผู้ยิ่งดอก
ค่ะ
บัดนี้ ก็ขึ้นรถก็คือที่ค่านี่ล่ะ รถหกล้อหรือบัดนี้เป็นรถหกล้อ
ค่ะ
คือรถที่ค่าหากันยกดากขึ้น ญาติมันไหลไปต่ำบ้านพระคู่
อืม
ก็เลย จังไรผู้นี่เสด็จขึ้นมาซ้ำ
โอ้เลยตื่นซ้ำอืมค่ะ
ย้ายดึงบ่ห่มมือเลยของเมื่อซ้ำ
ค่ะขออนุญาตถามคุณพ่อเนาะตั้งแต่เลขเลยที่คุณพ่อฝันนี่คุณพ่อว่าฝันว่าเดแก่ศพคนเสียชีวิตเด้เนาะ
เออ
เอารถไผแก่รู้จักป้ายทะเบียนรถบ่
บ่แล้ว
บ่เห็นป้ายทะเบียนแม่นบ่
บ่
บัดนี้รถไผรู้บ่
ก็คือยังรถเจ้าของนี่คันหนึ่งกับรถบูนี่ล่ะ
ศพจักศพจักศพ
ศพเดียวนี่ล่ะ
ศพเดียว
เออ
คือได้แก่สองคัน
ไปเอาแห่ไปน้ำกันน่ะนะ
อืมแห่ไปนำกันบัดนี้คันใดเป็นคันที่แก่ศพ
เออ จักเป็นคันใดจะหีศพว่างอยู่หั่น เอาไปว่างไว้หั่นคือยัง
อืม
สิไปเผา สิไปแก้ศพไปสิเผาวันละไป
อืม
แต่หีบ่ทันได้เผาได้หยัง
ค่ะ
เปิดออกมาก่อนมันสิค่ำว่าซั่น
อืม บาดนี้ขออนุญาตถามอีกเนาะคุณพ่อ ป้ายทะเบียนรถคุณพ่อนี่ตัวใดจำได้บ่
ว่า จักเป็นขั้นใดแล้วมันเดี๋ยว จัก ฮู้จักว่าแต่รถเจ้าของซื่อื
อ มรู้จักว่าแต่รถเจ้าของแต่บ่ฮู้ว่า
แต่หี คันใด
เป็นคันใด
เออ
โอ้ค่ะบาดนี้ศพนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ศพผู้ชาย
ศพผู้ชายเนาะผู้เฒ่าบ่หรือผู้หนุ่ม
เออ ก็ผู้เฒ่าพู้นแหล้วว่า
ศพผู้เฒ่าผู้ชายเนาะเขาห่อผ้าขาวไว้แม่นบ่คุณพ่อ
เออ เออ ในโลงเลยใส่โลงเลย
โอ้ เห็นโลงนำบ่
เห็นแล้วเนาะ
โลงศพก็เห็น
เออ
อืม
ก็ว่างอยู่ข้างต้นจิกต้นหั่ง
อืม
ตีนโพนขาม
ค่ะเห็นฮอดศพเห็นฮอดโลง
เออ
คนนี่นอนอยู่ในโลงเลย
คนอยู่ในโลกนั่นละ
โอ้ค่ะที่ถาม ให้ละเอียดเพราะว่าเทื่อ FC เพิ่นเอาไปตีเนาะคุณพ่อเนาะเทื่อเพิ่นเอาไปตีตัวเลขอีกเทื่อนึงเนาะค่ะก็ต้องถามความฝันคุณพ่อให้ละเอียดแน่จักหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะท่านผู้ชมถ้าผู้ใด
เออ อืม เออ
ว่าซอกแซกเกินไปเนาะคุณพ่อเพราะว่ามันต้องละเอียดแน่เนาะค่ะ
อืม ยังติดตายเลยเดี๋ยว
อันไหนติดตาคะคุณพ่อ
โลงศพไปแหล้ว
โลงศพยังติดตาอยู่
เออ
ห่วย
ยังเห็นยังปกเหลียวขึ้นเห็นอยู่แตาหี มันไป ผู้ใดแน่ว่าจะว่าคิดบ่ออก
อืมค่ะ
แต่หีคือยังลึงกันเบิด
อืม
นี่คิดบ่ออกผู้ไปนำกัน
ค่ะคิดบ่ออกแต่ฮู้ว่ามีคนไปนำกันอยู่
เออ
แต่ว่าโลงศพกับศพนี่ติดตาเลย
เออเห็นว่างอยู่หั่นแล้วรถ
เห็นชัดเจน โตเลขบัดนี้ ที่คุณพ่อว่าโตเลขนี่ มันเป็นเครื่องแบบใดที่คุณพ่อว่ามันเป็นตัวเลขไหลนี่มันเป็นคือวิทยุนี่บ่หรือเป็นแบบใด
คือยังโทรทัศน์นี่
มันเป็นคือโทรทัศน์
เออ
แต่ว่ามันเป็นจอแล้วก็ไหลบ่คะ
เออมันเป็นจอไหลเป็น
ไหลแบบใด
เคลื่อนเปลี่ยนเรื่อยว่าต่อไป
อ๋อเปลี่ยนกันไปเรื่อย
เออ
เหมือนเขาออกเลขนี่มันแม่นบ่คะเลื่อนไปเรื่อย
เออเออ เออ
อ๋อแต่ว่า73นี่สิล็อกอยู่เลยเป็นตัวสีขาว
เออ 73นี่เป็นตัวล็อกก็ต่อไป
ล็อกอยู่ทางข้างแล้วก็เลื่อน
เออบ่แล้วทั้งเทิงเลยไต่ลงมามันสิเลื่อนเรื่อยว่าต่อไป้
โอ ค่ะเทิงๆนี่ล็อกเลยค่ะ73เพิ่นว่าคุณพ่อว่าเนาะค่ะเป็นตัวสีขาวเนาะตัวสีขาวเปิดเจอเลยแม่นบ่คุณพ่อ
เออ เออ อืม
บาดนี้มันก็แล่นแล่นแล่นตัวเลข
เออ
ทั้งใต้นี่แล่นแล่นแต่ว่ามัน
แล่นเปลี่ยนเรื่อยว่าต่อไป
มันบ่อยู่
เต้นตับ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 ไปเรื่อยโอ้ยว่ามันเบิ่งมันบอกบ่ถูกดอกว่า
ค่ะ
เออ
บัดนี้ก็มีผู้เฒ่ามาถามเลขนำแม่นบ่บัดนี้
เออผู้เฒ่านั่งอยู่หนทางนั่งอยู่ เลาะหน้าบ้านเขา
เขาถามบ่
เขาก็ ถ้าถามว่าซื้อเลขถามมาลัดเบิ่งเฮาซื้อเลขตัวใดอะนะ
แต่คุณพ่อบ่ทันซื้อ
บ่ญาติเขาเห็น
โอ้ก็เลยหูเมื่อก่อน
เออ
ค่ะ
ก็ถามเจ้ามืออยู่ว่าเลขตัวนี้อันบ่ซั่น
ตัวใดล่ะคุณพ่อถามเขา
ตัวนี้ล่ะ
ตัว73นี่บ่
เออ
เขาว่าจั่งใดบัดนี้
เขาว่า บ่ได้อ่านนะเออคันบ่ได้อ่านเอาเบิดว่าซั่น
โอ้
ก็เลยว่าจังซี่
ค่ะ ถ้าบ่ได้อ่านเอาเบิด
เออ
โอ้เว้าแนวนี่คล้ายๆตอนที่คุณพ่อบอกเลข ไอ้23เนาะ
อืม
3223
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าซื้อคุ้มนี่กินเรียบเลย
เออ
ก็คือคุณพ่อนี่กินเรียบได้เงินแบบเรียบเลยคุณพ่อว่าเนาะค่ะในคลิป
อืม
งวดที่ผ่านมาเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ หลังงวดนี้ก็ลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อให้73เนาะ
เออ
73เลขที่ผีบอกเนาะค่ะ
กะท้อเห็นนั่นละ
73เลขผีบอกที่คุณพ่อเห็นเลยเนาะค่ะ
เออ
แล้วกะตีเอาจากโลงนำบ่คุณพ่อ
จักแล้วจักสิตีตัวใดแล้วโลกบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
บ่เคยฝันเห็นโลง
บ่
แต่ส่วนมาก
บ่เคยเห็นฝัน โลงศพจังซี่จักเทื่อ
ส่วนมากถ้าเขาฝันเห็นโลงนี่กับคนที่เสียชีวิตนี่มันสิเป็น40คุณพ่อ
บ่
4004ค่ะถ้าผู้ฝันแม่นนี่ก็คือมาตรงๆเลยเนาะ
เออ
ค่ะถ้าคุณพ่อสิเอาแตะเลขจากของ73ก็ได้เนาะค่ะบ่เป็นหยังแต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นตีเอาเนาะ
อืม เออ
มีโตที่สิเอามาเพิ่มเติมบ่
บ่แล้วจักสิเอาตัวใดล่ะเออ
ให้แคนๆเลย 73เลย
ก็มีเท่านี้แหล้ว
ให้ซ้ำนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
ค่ะคุณพ่อให้73มาแคนๆเนาะค่ะ รอบที่3เนาะค่ะคลิปที่3หรือว่าโค้งสุดท้ายนี่เนาะค่ะแต่ว่าถ้าคุณพ่อฝันอีกก็สิมาตามให้อีกเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ เออ
แต่ถ้าบ่ฝันคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่นว่าค่ะ
อืม
คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่แล้วล่ะ
มีซ้ำนี่เนาะ
เออ
ค่ะขอบคุณพ่ออ้วนได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568นี่ค่ะพ่ออ้วนนี่ฝันคลิปที่3เนาะค่ะคลิปนี้เพิ่นฝันคืนวันพระเพิ่นฝันเห็นว่า
อืม
เพิ่นนี่ ได้แก่ศพคนที่เสียชีวิตไปแล้วเพิ่นว่าค่ะแต่บ่ฮู้ว่าเป็นรถไผเนาะค่ะในความฝันเอารถนี่แก่ไปเพิ่นว่าแก่ไปขนไปแล้วก็เอาศพนี่ ใส่โลงเนาะค่ะไปตั้งไว้ข้างต้นไม้เพิ่นว่าเห็นชัดเจนว่าศพนั่นเป็นศพผู้เฒ่าผู้ชายเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็อยู่ในโลงเพิ่นว่าเห็นโลงชัดเจนพร้อมเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะ คุณพ่อนี่ก็เลย ฝันต่อมาอีกเพิ่นว่าฝันต่อว่าเห็นคือจอโทรทัศน์เพิ่นว่าเป็นจอคือจอทีวีนี่เพิ่นว่าแล้วมี คือเขาออกสลากรางวัลเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะเห็นตัวเลข73นี่ เปิดเจอเลยเพิ่นว่าอยู่เทิงๆเพิ่นว่าตัวบักใหญ่แต่ว่าเป็นสีขาวเพิ่นว่าหลังจากนั้นตัวเลขทั้งใต้นี่ก็เลื่อนเพิ่นว่า เลื่อนไปเลื่อนมาบ่อยู่กับที่เพิ่นว่า แต่ว่า73นี่ล็อกอยู่กับหม่องเลยชัดเจนเพิ่นว่าตัวเลขตัวอื่นนี่บ่อยู่กับที่เนาะค่ะเลื่อนแล่นหน้าแล่นหลังบ่สามารถจับได้เพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อนี่เลยให้แนวทางมากก็คือ73เนาะค่ะ เป็นเลขผีไห้เพิ่นว่าเห็นเต็มตาชัดเจนเลยเพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางของพ่ออ้วนในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขพ่ออ้วนกับกลับนำแนกันไว้เนาะค่ะ ส่วนมากพ่ออ้วนนี่มักขึ้นค่ะ ขึ้นแต้มหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นให้73อาจจะขึ้น74นำแน่ก็ได้เนาะค่ะกันไว้แต่ว่าหันเน้นๆก็คือ73ตรงๆเลยเนาะค่ะ แนวทางของคุณพ่อในงวดนี้ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ